สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะมาตามเลขนำแม่ใบเนาะครับเนาะแม่ใบฝันแม่นเนาะครับเนาะ มันก็ฝันเข้ามาแล้วเข้า มา3 งวดติดกันเนาะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ ใกล้โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะมื้อนี้วันที่29แล้ว มาถามแม่เพิ่น ฝันว่าจังได งวดมื้อหนึงเพิ่นได้หลายปานใดเนาะครับท่านผู้ชมมาถามเพิ่นเบิ่ง ผู้เฒ่าก็ซื้อบ่หลายเนาะก็4-5,000ก็ถือว่าดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมกัน ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่1มิถุนายนเนาะครับเนาะ เอางวดหนึงแม่ได้หลายปานใด ฮะ
ได้
ฮะ
บ่ได้
เอาคือบ่ได้
บ่ได้ก็บ่ซื้อบนบ่ซื้อล่างเนาะ
อ๋อ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
อุ้ย
เนาะเราบ่ล่างบวกบน
บ่ล่างบวกบน เอา
มันหลาย
โอ้ซื้อล่างเป็นล่างซื้อเลขบวกซื้อบนเป็นบน
คันมันบวกล่างบวกบนก็ถือกัน
โอ้ยเอาบ่ได้วาสนาเฮา
อันซื้อตัวใดแม่งวดมื้อหนึง
ยาเบาหวานนี่น่ะ
เบาหวานคือกัน
อันนั้นก็เบาหวาน
ฮะ
อันนั้นก็เบาหวาน
ที่ศูนย์ที่หนึ่งล่ะ
งวดมื้อหนึงหั่น
บนล่างเป็นล่าง
งวดมื้อหนึงหั่นซื้อ40 41
บนบ่ได้นี่บ่ล่าง
โอ้ซื้อบนหมดปาดว่ามันสิได้ว่ามันสิหมานเนาะแม่น <laughs> ว่าสิได้เสีย
งวดนั่นที่ว่าสองเป็นที่เจ็ดสอง
อันนั้นอัน27งวดนั้นงวด27
ตาราง
เอ้างวด27ก็คือว่าแม่ได้อยู่2,000อยู่ซั่น
บ่มันบ่คุ้มเด้
บ่คุ้มเพราะว่า
บ่ซ้ำแม่เนาะ
เพราะว่าซื้อล่างหลาย
ต้องขึ้นหาตัว
ซื้อล่างหลายว่าติ
แล้วเฮาก็หมดเป็นพันสองพัน
แม่น
บ่ได้เฮ็ดซั่น
อืม
แต่ว่ามันได้บ่ได้
อืม
คันลงทุนไป2,000แล้วมันถึง2,000อยู่ว่าได้
โอ้
ได้เนี่ย
อันนี้เลขแม่ว่าเข้ามา3 งวดแล้วบัดนี้ เข้ามา3 งวดแล้วเด้ บัดนี้งวดนี้เป็นงวดที่4บัดนี้งวดที่4อันฝันดีว่าแม่บัดนี้
บ่ได้ฝันอยู่แต่ว่าซื้อเลขมาซื้อเลขมาเสี่ยงบ่ฝันเลย ที่รถเจ้าของเนี่ย
คือเลขตัวใด
ก็
191
แต่ว่ามันเสียงมันบ่ฝัน
นี่
จับเลย
โอ้
บ่แม่น
ความหมายว่ามาเสียง
ไป
เออ
น้องคนไปหยัง
เอาหมดที่นี่ล่ะ
เอ้า คือว่าฝันว่าปิงจับซั่น
ตัดปิงกัดอยู่ ยังบ่ทันได้ซื้อความหมายน่ะ
โอ้ ยังบ่ทันได้ซื้อ
เออ ซื้อมาเสี่ยงเบิ่งแต่ 1991 มันบ่ฝัน
โอ้
แต่ว่าเลขอัน 5885 คันปิงกัดจังได๋มันออก
แม่น
โอ้
เอาคาใจไปเลย ความว่ามันกัดนี่ กัดนิ้วห้อง
โอ้ มันกัดนิ้วนี่ติ
ดึงออกมา ออกมาจังซี่ มันบ่ตัวใหญ่ดอก น้อยกว่านี้จักหน่อย แต่ว่าดึงออก ดึงออก สิว่าเลือดออก หรือว่าซื้อ 58 บ่หรือว่า
โอ้ ฝันว่าปิงกัดแม่นอยู่หา
แม่นแม่น
มันสิมีบ่หั่นล่ะ
บาดนี้
ว่ามันสิบ่
บาดนี้กัดนิ้วซ้ำ
กัดนิ้วนี่
กัดนิ้ว โอ้
โอ้ย
โอ้ 85 เนาะ
บาดนี้ ตัวใหญ่ก็มีเด้ คันฝันคิวคือเก่าใครอยู่เนาะ ใจมา ใจมาเนาะ ใจ
บ้ามันต้องคิวแล้ว
มาเนาะ
เข้ามาสามงวด
เด้อ ยกขึ้นมา โอ๊ย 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 แม่สิก็ว่าย่านแห้งหอน ผู้ดีตัวเปี้ยผู้ว่า ว่าเฮาไหลบ่
โอ้
แห้ง เหลือตัวไป มันซื้อ มันบ่ซื้อลอตเตอรี่ เพราะว่าความหมายมันบ่อันนั้นนะ มันซื้อนำหลายเทื่อ 10 ใบแล้วใบบ่ถือเทื่อ บ่ซื้อ
โอ้ ซื้อเทื่อละ 10 ใบดิ
อีหลีแล้วข่อยซื้อจังซี่ล่ะ บัดนี้งวดนี้ก็เลยคักขึ้นเลย มันบ่ได้บ่ ก็เลยว่า ใกล้มื้อเลขออกจังซี่นี่บ่ ซื้อมาเสี่ยงซื้อตัวเดียวนั่นล่ะ 85 แปด
แม่น แม่นอยู่ 85 นี่ล่ะเนาะ แต่ว่ามันขี่ซื้อได้บ่ล่ะ
เอ้า
มันคือมาละดังมาหลายหลัด
เอามีอยู่บ่
โอ้ย มาทุกสำนัก มาหลายขนาด
แต่ว่าเขาบอกว่าซื้อแล้วล่ะ อันนี้ซื้อเลขของเก่าเท่านั้นล่ะ เพราะว่าคือบ่ฝัน ยัง 85 แปดเด้อสิซื้อหรือว่าจังซี่ มันเป็นเนื้อนะ มันเป็นได้ มันสิไกลแต่ว่า แต่ตัวมันกัด มันกัดแล้ว อันนี้ว่าแต่เก่ามันบ่หมดเนาะ 85 เนาะ
โอ้ แม่นอยู่ โอ้ เห็นมานี่แม่เนาะ
แต่ว่ามันยังเป็น
ให้มาเบิ่งนะ
ของเฮาบ่
85 นี่
แล้วก็สิซื้อตัวเดียวล่ะ
มากับมาลางเด้อ
แม่นบ่
เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสามใบ
มีล่างเนี่ยไปขึ้นบนที่บน ลวกล่างนี่ว่าเฮานำบ่ได้ปานนั้นนะ บ่หวานแล้วค่อยกินข้าว กินยาเทื่อละ 5 เม็ด โอ้ เข้าไปมาหาเทื่อละกำ
อันนี้เขาส่งมาให้มื้อก่อนนี่บ่แม่นบ่ อันนี้
เจ้า
บ่ได้ไป อันนี้ส่งมาทางไปรษณีย์
ส่งมาทางไป
เนาะครับท่านผู้ชม แม่ใบเพิ่น ฝันว่าปิงจับนิ้วเนาะครับเนาะ จับขาก็เป็น 8
ไปยังกิน
ก็เป็น เพิ่นก็ มันก็เป็น 8558 เนาะครับท่านผู้ชม
แล้วนี่ 7 เม็ด
ซื้อก็ต้องซื้อต้องเอาบนบอกล่างเนาะครับท่านผู้ชม ซื้อคือเพิ่นน่ะซื้อล่างขึ้นบน ซื้อบนลงล่างมันบ่ถืก
มื้อแลงน่ะหก
งวดมื้อนึงมันก็ซื้อ 41 กับ 40 ขึ้นบนเนาะครับเนาะ มันก็ลงล่าง บวกไว้เนาะครับเนาะ
แต่ว่า
ก็ซั่นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
อาหารหาเม็ดเนาะ
แต่ว่ามันหลายแล้วสิมีบ่เนาะครับท่านผู้ชม 85 นี่ 85 58 มันหลายแล้ว มันห้อมแล้ว บ่รู้ว่าสิมีบ่มีเนาะครับท่านผู้ชม งวดมื้อนึงอันซื้อ 40 41
เอา บ่ได้บ่ล่าง
โอ้ ซื้อบนหมด ปาด ว่ามันสิได้ ว่ามันสิหมานเนาะแม่น <laughs> ว่าสิได้เสีย
งวดนั้นที่ว่า 2 เป็นที่ 72
อันนั้น อัน 27 งวดนั้น งวด 27
ตาราง
เอ้า งวด 27 ก็คือว่าแม่ได้อยู่ 2,000 อยู่ซั่น
บ่ มันบ่คุ้มเด้
บ่คุ้ม เพราะว่า
บ่ซ้ำแหละเนาะ
เพราะว่าซื้อล่างหลาย
ต้องขึ้นหาตัว
ซื้อล่างหลายว่าติ
แล้วเฮาก็หมดเป็นพันสองพัน
แม่น
บ่ได้เด้จ้ะ แต่ว่ามันได้บ่ได้ คันลงทุนไป 2,000 แล้วมันถึง 2,000 อยู่ว่าได้
โอ้
ได้
แม่น แม่น
อันนี้เลขแม่ว่าเข้ามาสามงวดแล้วบัดนี้ เข้ามาสามงวดแล้วเด้ บัดนี้งวดนี้เป็นงวดที่สี่บัดนี้ งวดที่สี่อันฝันดีว่าแม่บัดนี้
บ่ได้ฝันเด้อ เพราะว่าซื้อเลขมา ซื้อเลขมาเสี่ยง บ่ฝันเลย นี่รถเจ้าของเนี่ย
ซื้อเลขตัวใด
191
191
แต่ว่ามันเสี่ยงบ่ฝันจับเลย
โอ้
บ่หมายว่ามาเสี่ยง
ไป
เออ
ชอบคนไปนะ
เอาหมดนี่ล่ะ
เอาคือว่าฝันว่าปิงจับซั่น
แต่ปิงกัดอยู่ ยังบ่ทันได้ซื้อความหมายน่ะ
โอ้ ยังบ่ทันได้ซื้อ
เออ ซื้อมันยังบ่ทัน 1991 มันบ่ฝัน
โอ้
เพราะว่าเลขอัน 58 85 คันปิงกัดยามใดมันออก
โอ้
คาใจไปเลย ความว่ามันกัดนี่ กัดนิ้วห้อง
โอ้ มันกัดนิ้วนี่ติ
ดึงออกมา ออกมาจังซี่ มันบ่ตัวใหญ่ดอก น้อยกว่านี้จักหน่อย แต่ว่าดึงออก ดึงออก สิว่าเลือดออก หรือว่าซื้อ 58 บ่หรือว่า
โอ้ ฝันว่าปิง ฝันว่าปิงกัดแม่นอยู่หา
แม่นแม่น
มันสิมีบ่หั่นล่ะ
บาดนี้
ว่ามันสิ
บาดนี้กัดนิ้วซ้ำ
กัดนิ้วนี่
กัดนิ้ว โอ้โอ้
โอ้ย
85 เนาะ
บาดนี้ <laughs> จะไม่ใหญ่กว่านี้เด้ คันฝันคิวคือเก่าใครอยู่เนาะ ใจมา ใจมาเนาะ ใจ
บ้ามันต้องคิวแล้ว
มาเนาะ
เข้ามาสามงวด
เด้อ ยกขึ้นมา โอ๊ย มันว่าสิซื้อของเฮียน
อืม
ก็ว่าย่านแห้งห้อง
อืม
อืมอืม
ผู้ดีตัวเปี้ยผู้ว่า
อืม
ว่าเฮาไหลบ่
อืม
ตื่นแห้ง
อ๋อ
อืม
เหลือตัวไป
อืม
อืม
มันซื้อ มันบ่ซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าความหมายมันบ่อันนั้นไง มันซื้อนำไหลเท่าละ10ใบแล้วใบบ่ถือเสียก็เลยบ่ซื้อ
โอ้ซื้อเทื่อละ10ใบดิ
อีหลีแล้วข่อยซื้อจังซี่ล่ะ
อืม
บัดนี้งวดนี้ก็เลยคักกันเด้อ มันบ่ได้บ่ก็เลยว่า ใกล้มื้อเลขออกจังสินี่บ่ ซื้อล่ะซื้อมาเสียงซื้อตัวเดียวนั่นล่ะ85แต่ลองเบิ่งเนาะ
แม่น แม่นอยู่85นี่ล่ะเนาะ
งวดที่3ที่4
แต่ว่ามันขี่ซื้อได้บ่ล่ะ
เอา
มันคือมาละดังมาหลายหลัด
เอามีอยู่บ่
โอ้ยมาทุกสำนัก มาหลายขนาด
จักแล้วบ่จัก แต่ว่าเว้าว่าซื้อแล้วล่ะอันซื้อเลขน้องเก่าเท่านั้นล่ะ แต่ว่าคือบ่ฝันยัง85 8เด้อสิซื้อเลยว่าจังซี่
อืม
มันล่ะมันเป็นเรือเนี่ย
อืม
มันเป็นได้มันสิใจก็ว่า
อืม
ไอ้ตัวมันกัดแล้ว
อืม
อันนี้
อืม
ว่าแต่เก่ามันบ่หมดเนาะ85นี่เนาะ
โอ้แม่นอยู่
จักเนาะ
โอ้เห็นมานี่แม่เนาะ
แต่ว่ามันยังเป็นที่
ให้มาเบิ่งนะ
เขาของเฮาบ่
อืม
85นี่
แล้วว่าสิซื้อตัวเดียวล่ะ
มากับมาลางเด้อ
แม่นบ่
เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว3ใบ
ที่ล่างเนี่ยไปขึ้นบนที่บนมันขึ้นละโลกล่างเนี่ย
อ่าอ่า
ว่าเฮานำบ่ได้ปานนั้นนะ
อืม
บ่หวานแล้วค่อยกินข้าวยาแค่หาเม็ดเด้อหา
คือข้างล่างข้างบน
อืม
เม็ด
อืม
โปเข้าไปว่าหาเที่ยละกำ
เจ้า
อันนี้เขาส่งมาให้มื้อก่อนนี่บ่แม่นบ่ อันนี้
เจ้ายังหน่อยท้อง
เฮาบ่ได้ไปโรงพยาบาล
บ่ได้ไปอันนี้ส่งมาทางไปรษณีย์
ลงมาทำไป
อืม
เอาใช้ที่ส่งเงินกัน
สว่าง
เนาะครับท่านผู้ชม แม่ใบเพิ่น
ไปสว่าง
ฝันว่าปีงจับนิ้วเนาะครับเนาะจับขาก็เป็น8
ไป ไปให้กินเที่ยหลาย
ก็เป็นเพิ่นก็ มันก็เป็น8558เนาะครับท่านผู้ชม
เขาแล้วนี่7 เม็ด
ซื้อก็ต้องซื้อต้องเอาบนบอกล่างเนาะครับท่านผู้ชม
อืม
ซื้อคือเพิ่นน่ะซื้อล่างขึ้นบนซื้อบน
บัดนี้ยามเที่ยงก็สี่
ลงล่างมันบ่ถือ
ยามมื้อแลงก็หก
งวดมื้อนึงมันก็ซื้อ41กับ 40 ขึ้นบนเนาะครับเนาะมันก็ลงล่าง
ยามนอนอีกสาม
นี่สาม
บวกไว้เนาะครับเนาะ
เม็ดหนึ่ง
แต่ว่าแต่ละมื้อก็
หลังอาหารหา
ก็สั่นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
สิต่ำ
อาหารหาเม็ดเนาะ
แต่ว่ามันหลายแล้วมันสิมีบ่เนาะครับท่านผู้ชม
เราบัดนี้ขึ้นอีกเม็ด พอกัน 7 เม็ด
85นี่
อันนี้กินหลังเขาแล้วเจ็ด
8558มันหลายแล้วมันห้อมแล้ว บ่รู้ว่าสิมีบ่มีเนาะครับท่านผู้ชม นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขของแม่ใบ
ว่า
เพิ่นฝันว่าปีงจับขาเพิ่นเนาะครับเนาะ
ว่าหันผัวนี่ ใหญ่เป็นเฮ็ดงาน
เพิ่นฝันว่าปีงจับขา
หรือว่า
เพิ่นก็ตีให้ตัวเดียวตัวเดียวเนาะครับเนาะ85กลับนำก็58เนาะครับท่านผู้ชม
เอาหมู่นี้ก็
นี่นะครับเพิ่นฝันมาเพิ่นก็เข้ามา3งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่4เนาะครับเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ไปพิจารณาเบิ่ง มักกะตาม บ่มักกะผ่านได้เนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ เลยครับเด้อ งวดวันที่ 1 มิถุนาเนาะครับเนาะ รวยๆ เนาะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ
ข่อยก็สิลองดูดอก เขาซื้อ 92 หลาย
คลิปนี้สวัสดีครับ
ส่งดอก แต่หนึ่ง